หนึ่งสองสามนิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนลาสวัสดีนิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนลาสวัสดีนิ้วกลางอยู่ไหนนิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนลาสวัสดีนิ้วนางอยู่ไหนนิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนลาสวัสดี นิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนลาสวัสดีทำไงคะสวัสดีทำไงคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะเก่งมากเลย ไปไหนคะ
ไปตำนมต่อไป
อ๋อ ห้องกระจกเหรอคะไป
ลงไป
ห้องกระจกเหรอคะ อ๋อเปิดแล้วค่ะแอร์เปิดให้แล้วค่ะ ยายเปิดให้แล้ว มีของเล่นด้วยเหรอคะ จะเล่นอะไรแต่เช้าลูก พากันเล่นอะไรแต่เช้าเลย แบ่งกันลูกแบ่งปันแบ่งปันค่ะไม่แย่งกันแบ่งปัน พี่ทูน่าให้น้องนีโม่อันนึงลูก เก่งมากแลกเปลี่ยนค่ะแลกเปลี่ยนกันเลยค่ะ แลกเปลี่ยนกันลูก เยี่ยม จ้ะ อ๋อนั้นไม่มีไฟใช่ไหมคะ ของนีโม่มีไฟใช่ไหมลูก เปลี่ยนกันค่ะแลกเปลี่ยนกันเก่งมาก ปืนเป็นรูปอะไรลูก ปืนเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปปลาอะไรลูกรูปปลาอะไรคะ โอเค เก่งเปลี่ยนกันนะลูกนะแบ่งปันกันลูก ปังปังปัง โอ้ย โอ้ย ไปดีกว่า ไปดีกว่า บ๊ายบาย บาย
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ